ที่ทุกคนมือที่สีของการเที่ยววังเวียงและเป็นหมื่สุดท้ายก่อนจิกับมาสถานที่แห่งนี้นั่นก็คือจุดชมวิวพาน้ำใสขึ้นไปน้ำกันทุกคนประมาณ300กิโลเมตรเฮ้ย300เมตรพี่น้อง350เมตรขึ้นไปถึงขึ้นมาไดนเครื่องทางพี่น้องตอนตอนนี้ก็คือ แม่ไหมโหดหมือพาซ้ำลอยหาสิบเมตรว่าสันย่างขึ้นมาตอนนั่งหย่อยคอยเคลื่อนขนหนึ่งนะขึ้นผู้ขึ้นพาหนีเกง่งพาบอลใหญ่ขึ้นมาบรร่ได้ขึ้นหลายปีชาวพะงาพะงาพะงาอยู่พี่น้องเแบรกเบรกเบรกพีแบบ่น้องกินหามก่อนจังย่างต่อไป บางคนบางคนเบินน้ลนำสิเป็นกระตุกเลยหวต์ <laughs> ทาาขืนพี่น้องแกกันด่านอยู่ได้ยางขืนมากอยาจะได้ปีค่าเขาซาพันกีบคนลาวคนต่างประเทศราคาเดียวกันแต่ว่าตอนนี้ปีนขึ้นไปให้มันไหลก่อนพี่นอ้องพูดผู้ฆ่าจ่าลงมากกับมี่แล้ว รัสุดได้ตาแล้วเขาจะลงไปคอยังคือเล่นหอดเถอะตอนนี้กบเมื่ออยู่ได้ชูต่อไปอ้าวตายกรเมือพี่น้องได้คักอ๋อผสสีหอดแล้วไสสีหอดแล้วทุกคนอ้าวอาเจ็บเจ็บไม่จริงหรอไม่ไม่จริง วันดีมากคืนนอดพี่ี่น้องยิ่งพัดเติมห่อเถอะพูนทางนั้นทางดุมดิขึ้นยากปีนขึ้นไปมาหอดแล้วพี่น้องจุดชมวิวพาน้ำใสตอนนี้คอยยืนจุดสูงสุดแท้พี่น้องมันบรรยากาศอยู่งามเงา ก่นอนที่ขาจะมักมาทายหูกับรถจกักรรถจักมีสอขั้นอยู่นี่ให้ทายหูเออทายอีกมันจะไปกลัวเฮาเพะอันเกิงของพวกนี้เ่ียกเป็นตัวแรก ฮันนี่พี่โจพี่ส์เขมี่ และนี่ก็คือหูภาพีิตไทยได้จากยอดเขาพาน้ำใสทุกคนไปที่ใดไปครับห้องเลยว่าบอพิดวังหนอจะได้เห็นวิวธรรมศาสตร์งามๆแบบ360องศาเลยจะสามารถหายหูห กับรถจักรสองคันหนี้ได้พี่น้องไพสีได้ไปว่างูยางกายลืมไปสถานที่แห่งนี้เลยเป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่นักทองเที่ยนนิยมสมสอบพากันไปในสถานที่แห่งนี้เนาะรับรองเลยทุกคนไพมักไซเออร์แอนเจอร์ไซประจุนไพบอกควันผ่าสถานที่แห่งนี้บอกเลยว่าทั้งเมยทั้งมวนทั้งแฮปปี้นี่ลงพี่น้องหาทาง,ง,ง,งลงอยู่ยะทางลงพี่น้อง ฮันน yeah, yeah. yeah. ี yeah. ่ดิสแมวเทิ i ์นค่อย high คุณก็ไ h เอา n ว้เด้อ u t า o ห l ายภ i เขา่นอะใช่คงสว s นทีัน่าเราคว e e ลับมาพูดค t a l l c l e a r y e a h อทันทีที่สองเี่อามาในมือนีนั่นก็คือมูลกูลสองพี่น้อง หลายชุดดิ้งซาบะบีแอนเนนในเฮดอเข้ามาทางในมเลกุลสองหรือว่าทำลวงทุกคนโอ้เด็ดฮันี่ this place is sour uh, this swim you can go to swim yes we can we can do okay ก่อนอ่างลวงเข้ามาอ๋อ hani you go phốt No! không phải không gì No! wet Oh, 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 oh. <laughs> yo, yo, oh, oh. Mm, you <laughs> คิดอยู่วันมาขังในทุกคนเขียนฝรัง่งนอนอาบแดดเขาจจบ่ยันแหลยันดำเลยคนลาวาะละยันแหลยันดำบัดเขาเป็นยันแหลยันดำจกักดีมีบอลโรดนำนำมิสไซเดอร์ is the way to go to the toilet you can go to change your coat honey and then we go for swim if you want yeah go to the toilet Yeah, mm -hmm. toilet. i mean over there or over there oh, yeah. sure mm -hmm. we just go to see a lot and then we go to say in the court for swim we just have him maybe 30 minutes อันนั้นมีโกแบกโอเคมีสองบอลซ้มบอให้เด่นนำทุกคนยี่วันทูเดลเด่ไีสันยี่วันฮะ เวลากลับละทุกคนตอนในยืนถารถไฟเสียบอกอยู่ที่สถา,าน,นีรถไฟวังเวียงบรรยากาศคนท้ายคนเขาจะก็มารอถากลับกันตอนอีกคือสิมงหนาจากวังเวียงไปซูนะคนรหลวงวีบงจันตอนนี้ถารถไฟอยู่ทุกคนอจะเห็นเป็นตูเทนเนอร์ตูเทนเนอร์ตูคนข้องตูเขาจะตางเครื่อง Mm-hmm. บอนนางที่ฮาจอมแมนบอนนางสันซองแต่กระเือว่ากหวางอยู่สำหรับค่าสันสันคือข่อยมันเหยียดได้สุดค้าเลยพี่น้องเอาไว้เจอกันคลิปหน้าได้พี่น้องเจอกันนครหลวงเวียงจันท์อยากบอกว่าใส่เวลาในการนางโถไฟบอดนเลยใส่เวลาบอลอดสวโมงกกะถึงนครหลวงเวียงจันท์แล้วส่วนข่อยกะเบงวิวธรรมศาสตร์หลบหลบขางไปเลยจ้ะพี่น้องเจอกันใ่คลิปหน้าบ๊ายบาย